ที่พระมหากัสสปะเนี่ยไม่ได้ร่วมขบวนตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้บอกว่าจะปรินิพพานที่นี่ ในเมืองนี้อีก3 เดือนข้างหน้า พระมหากัสสปะยังออกธุดงค์อยู่ ในพุทธประวัติ พระมหากัสสปะมองว่าการที่ จำเป็นจะต้องมาติดสอยห้อยตาม เพื่อวาระสุดท้ายของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่วิถีของพระอรหันต์การยังยึดติดในสังขารอยู่ไม่ใช่ประโยชน์ เพราะว่าท่านได้เป็นพระอรหันต์แล้ว เพราะนั้นก็ยังทำกิจวัตรของตัวเองในการบูชาในการถือธุดงควัตรเป็นปกติก็คือออกธุดงค์โปรดญาติโยม อะไรเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่ควรจะมานั่งเศร้าโศกเสียใจโอ้พระพุทธเจ้าตายแล้วต้องไปอยู่ใกล้ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่คือความหมายที่แท้จริงของการที่ออกไปธุดงค์ยังทำกิจวัตรเหมือนเดิม ไม่จำเป็นจะต้องมาโอดครวญอะไร และสุดท้ายตอนที่ ก่อนที่จะเผาพระเพลิง ก็ต้องไปนิมนต์หาใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่สุดที่ได้รับการยอมรับว่าถ้ามาแล้วคนนี้จะเป็นคนจุดไฟเผาได้ ก็ต้องไปนิมนต์พระมหากัสสปะมา ก็เป็นเรื่องธรรมดา